สวัสดีครับ ผมนายธนดอน อ่อนมากเลขที่ 16
ผมนายภวินท์ สงค์คตเลขที่ 41 ครับ
วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมที่ 1.3 เรื่องแยกส่วนสร้างใหม่
เสนอครูวีรพัฒน์คงชัยในรายวิชาวิทยาการคำนวณครับ
โทรศัพท์มือถือ เคสหลัง ช่วยป้องกันการกระทบกระเทือนของโทรศัพท์ ไม่ให้เกิดการเสียหายมากกว่าเดิม หน้าจอทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ต่างๆ แบตเตอรี่ช่วยกักเก็บพลังงานและให้พลังงานแก่โทรศัพท์ กล้องใช้ถ่ายรูปภาพหรือวิดีโอ มีฟังก์ชัน ต่างๆ แตกต่างกันไป เช่น การถ่ายสโลว์โมชั่น การถ่ายฟาสต์แทร็ก เป็นต้น
กระจกหน้าไฟฉาย กระจกกั้นมีหน้าที่สำหรับป้องกันหลอดไฟจากการกระทบกระเทือนที่อาจเกิดความเสียหายแก่หลอดไฟได้ หลอดไฟ ส่วนที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของไฟฉาย เพราะเป็นตัวให้แสงสว่าง หากหลอดไฟขาด แม้ว่าถ่านไฟฉายยังจะไม่หมด ไฟฉายก็จะไม่สามารถให้แสงสว่างได้ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า เราสามารถเจอถ่านไฟฉาย ได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่ทรงกระบอก สี่เหลี่ยม คล้ายเม็ดกระดุม เนื่องจากถ่านไฟฉายเหล่านี้ต้องมีพลังงานให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ไฟฉายไปจนถึงโทรศัพท์มือถือ ฝาปิดท้าย ไฟฉายทุกกระบอก จะต้องมีส่วนฝาปิดท้ายไว้สำหรับเปิดปิดเพื่อเปลี่ยนถ่านไฟฉาย นอกจาก นั้นยังเป็นบริเวณติดตั้งโลหะเชื่อมกระแสไฟฟ้าระหว่างถ่านไฟฉายกับขั้วที่อยู่ด้านในสุดของไฟฉาย เพื่อกระตุ้นกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ไปให้พลังงานหลอดไฟฉาย กระบอกไฟฉาย กระบอกไฟฉาย ส่วนของไฟฉายที่สำหรับ สัมผัสเพื่อใช้งาน การออกแบบให้เป็นรูปทรงกระบอกเพื่อให้ไฟฉายมี รูปทรงกระทัดรัดเหมาะสมกับมือ สามารถพกพาได้อย่างสะดวก
รถบังคับ มอเตอร์ไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ในการแปลงพลังงานไฟฟ้า ถ่าน แบตเตอรี่ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ตัวรับสัญญาณรีโมทช่วยรับคำสั่งจากรีโมทและแสดงผล รีโมทคอนโทรล เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับควบคุมดำเนินการของสิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องจักรต่างๆ ล้อและยาง รองรับน้ำหนักของรถและลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวถนน โครงรถ โครงที่ใช้เป็นรากฐานสำหรับการสร้างรถยนต์ โดยจะต้องมีความแข็งแรงเพราะต้องแบกรับตัวมอเตอร์ต่างๆ
กล่องดินสอ ชั้นวางดินสอ ชั้นวางดินสอเป็นส่วนที่ใช้เก็บดินสอ ปากกา หรืออุปกรณ์เครื่องเขียนอื่นๆภายในกล่องดินสอ กบเหลาดินสอ อุปกรณ์สำหรับเหลาดินสอให้แหลมมีหลายแบบเรียกสั้นๆว่ากบ เครื่องคิดเลขเป็นเครื่อง มือ หรือตัวช่วยในการคำนวณหรือแก้ปัญหาทางตัวเลข ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องคิดเลขอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่สามารถคำนวณหรือแก้ไข ตัวเลขได้อย่างรวดเร็ว ปุ่มเปิดปิด เป็นชิ้นส่วนสำคัญของกล่องดินสอ เพราะใช้เปิดปิดกล่องดินสอ ตามความต้องการ ฝาปิด เป็นส่วนที่ใช้ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ดินสอหรืออุปกรณ์เครื่องเขียนหล่นจากกล่องดินสอ ครับนวัตกรรมใหม่ก็คือ กล่องดินสอที่สามารถบังคับให้เคลื่อนที่ด้วยมือถือและยังมีไฟฉาย ที่ใช้ในการนำทาง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ